สับครับผม งัด เรียบร้อย ผมไม่รู้หรอกว่าคุณออกหรือไม่ออก แต่ที่รู้ว่ายืนว่าสับระยะไกล โป้ง โป้งสับครับแล้วก็หมุนเป็นวายุ
世界の一撃を。
ผมก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่อง ZeroEx นะครับ ก่อนจะชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆให้ทุกคนดูนะครับ โอเคครับผมก็วันนี้เราอยู่กับเกม One Piece เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้จะพาทุกคนมา battle จับคู่แบบ2ต่อ2นะครับผมก็คือเป็นทีมนั่นเองนะครับผมก็ผมจะเล่นจำนวน 5เกมนะครับผมโดยที่แบบเราก็จะจับคู่กับฝ่ายตรงข้ามนะครับผมแล้วก็เกมนี้เขาจะสุ่มตัวละครมาให้เรานะครับผมเราจะไม่ได้เล่นตัวละครอย่างที่เราตั้งใจจะเล่นนะครับผมหรือว่าตัวละครที่เรามีนะครับผมก็ประมาณนั้นเขาก็จะจัดสุ่มมาให้เราเองประมาณนั้นครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปจับคู่แรกเลยนะครับผมว่า เอาง่ายก็คือวันนี้จะเล่น5เกมบอกไว้ก่อนว่า5เกมก็คือเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปจับคู่แรกเลยว่าเราจะไปเจอคู่ต่อสู้แบบไหนแล้วเราจะได้ตัวละครแบบไหนนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมจับคู่แรกของเราเลย ปึ้ง ทีมแรกของเราจะเป็นใครไม่รู้แต่เรากดไว้ก่อนครับผมโอเคครับผมก็ ทีมแรกของเราก็สุ่มเฮ้ยมีหนวดดำด้วย ผม เอาเป็นหนวดดำไม่เอาผมเอาล็อบรุจิดีกว่า โอเคครับผมใช้เป็นล็อกรุจินะครับผมล็อบรุจิโอเคล็อบรุจิจับคู่กับหนวดดำนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นอาคาอินุแล้วก็โรบินนะครับผม คู่แรกของเราจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ล็อบรุจิเนี่ยก็คือมาจาก CP9 แต่ปัจจุบันนี้ก็คือเป็น CP0 นะครับผม โอ้ปึ้ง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  อุ้ยไม่โดนว่ะ โอ้กระเด็นไกลจังละ
わしが逃がさんよ。
ดึงดึงดึงเอ้าโดนไหมเนี่ย โดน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 ยับเลยคราวนี้ อะไรครับนั่น มาขอจับหน่อยสักตัวสักตัวสักตัว เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นก่อนนะ โอ้ก่อแตกว่ะ เกินไปแล้ว คู่แรกของเรา จิ้มโอ้โหไม่โดนว่ะ เฮ้ยนิโคโรบินโคตรโกงเลยตัวเนี้ยโกงทั้งคู่เลย เรียบร้อยครับผมฝ่ายเราก็เสียแต้มไปนะครับผม โดนยับโดนยับโดนกดยับ เฮ้ย โดนมันไปไม่ถึงตัวเลยเนี่ยทุกคน เฮ้ย มา ขอตั้งหน่อย เฮ้ย นิโคโรเบนใจเย็นโอ้โหโดนยับเลยว่ะ โอ้โหโดน โป้ง มา เฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อยผมว่าผมแพ้แน่ๆเลยโอ้ยเรียบร้อย คู่แรกเราก็ได้แพ้ไปนะครับผมทุกคนไม่คิดว่าเราจะแพ้นี่คู่แรกของเรา โอเคครับผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากเดี๋ยวเราไปดูคู่ที่2กันเลยนะครับผม กดครับผมคู่ที่2ของเรา กด มา ขอเป็นเลลี่นะครับ โอเคเป็นเลลี่ครับผมตัวละครที่2ทีมที่2เราจะเป็นเลลี่กับซันจินะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเราจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะครับผมในคู่ที่2นะครับ คู่ที่2ก็จะเจอ อีวานฮอปแล้วก็ โมเลียนะครับ โกงอีกแล้วไม่ได้โกงหรอกตัวมันเก่ง เฮ้ย โอง ทุบทุบทุบ เฮ้ย มึงเอากูตัวเดียวแล้วไอ้สันติช่วยหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีวานฮอปนี่มันเล่นผมตัวเดียวเลยนะรู้สึกได้ มามึงมา เฮ้ยเรียบร้อยเลย แน่นตีไม่ทันทุกคน เราเสียแต้มแล้วนะทุกคน เรียบร้อยเรียบร้อยมึงไม่กูนอนเลยเนี่ย มาคู่ที่สองของเรา สับครับผม งัดครับ เฮ้ย ปิ้ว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 โอ้ยโดนว่ะ โอ้โหโดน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  เฮ้ยติด ก่อแตกแล้ว เฮ้ยโดนอีกแล้ว โอ้ยหน้าใหญ่ หน้าใหญ่ใจถึง ทุบ ทุบแล้วก็จ่ายการมัน สวย ช่วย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 ครับ โอ้ยโดนว่ะ มาอีวันครบ มาจัดหน่อยจัดหน่อยเร็ว มา มา จัดการมันในมุมอะสวยครับผมสุดท้ายเราก็ชนะได้ครับผม เมื่อกี้เกือบแพ้แล้วนะคู่แรกของเราไอ้คู่สองครับผมเราก็ชนะไปนะคู่ที่สองครับผม เดี๋ยวเราไปดูคู่ที่สามนะครับผม โอเคครับผมคู่ที่สามของเราก็มาแล้วได้จับคู่นะครับผมกดครับ เฮ้ยเอ็ดว่ะ ขอเปลี่ยนเฮ้ยมาเจแรง เฮ้ย เอสมาแต่คีย์เว้ย เราต้องใช้เอสมาครับผม เอสจับคู่กับเมโป เมโปปะเมโปอะ เมโป เมโปเมโปชื่ออะไรวะจำชื่อก็ไม่ได้ เจอกับฝ่ายตรงข้ามก็คือกัปตันคีธแล้วก็นิโคโรบินนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคู่ที่3เราจะสามารถแย่งชิง แต้มกลับมาได้หรือเปล่านะครับ ช้ามาก โอเคคู่ที่3เรายังนิ่งอยู่นะทุกคน เงียบเงียบกริบเลยเดี๋ยวผมจะตัดไปตรงหน้าเกมอีกทีนะทุกคน มาครับ เฮ้ยโดนอะไรอ่ะมองไม่เห็น เฮ้ยโดนว่ะ ทำไมโกงเราอย่างเงี้ย ช่วยหน่อยแม่โป๊ะ สวย ปึ้ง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 ก่อแตกครับ เราต้อง กัปตันพีทโอ้โหโดนเยอะ สวยแม่โป๊ะช่วยหน่อย กดหัวแล้วก็ใช้อันติโป้งเรียบร้อยไหมเนี่ย โป้ง สวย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 เก็บไปทีละตัว เอ้าชิบหายแล้วโดนเยอะ จากการมันสวยไหมโปะ เฮ้ย สวยครับ ไอ้อยู่โดนนะโดนนะ โดนครับ เรียบร้อย ผมไม่รู้หรอกว่าคุณออกหรือไม่ออก แต่ที่รู้ว่ายืนนิ่งก็อย่างนี้ครับตาย พุ่งไปหามัน กด ยิงเดี๋ยวหาว่าโกง โอ้ยโดนว่ะ สวยสวยสวย สวยครับผม คู่ที่3เราก็เก็บไปนะผมแม่โปกับ เอสมัดอัคคีนะผม เดี๋ยวเราไปดูคู่ที่4กันนะครับผม มาครับผมจับคู่ที่4เลยครับผมจะได้ไม่ต้องรอ นานนะครับผมมาคู่ที่4เราจะได้ตัวละครแบบไหนแล้วเราจะไปเจอคู่ต่อสู้แบบไหนเอาเงี้ย เฮ้ยต้องมาแล้วอีกคนนึง มาเนี่ย ใช้เป็นโซโล ในเวอร์ชั่นที่กำลังสู้กับใครวะ ไอตัวหมาป่าชื่ออะไรอะ มันชื่ออะไรวะไอตัวหมาป่าไหม ตัวหมาป่ามันชื่ออะไรวะจำไม่ได้เหมือนกันแต่เป็น CP9 นะผมเจอฝั่งตรงข้ามก็คือหนวดขาวกับ เพื่อนของสโมเกอร์นะครับน่าจะเป็นทหารเรือจำชื่อไม่ได้สักทีตัวเนี้ย ผมก็จับคู่กับอาคาอินุนะครับผม ไปเลยเดี๋ยวเราไปเจอกันโอ้ยนักดาบเจอนักดาบว่ะ เปี้ยง สับครับสับเละโอ้ มาครับสับสับ อาคาอินุไม่ต้องให้ช่วยหรอกเชื่อนี่มา สวย ก่อแตกครับเราก็สับระยะไกล โป้ง โป้งสับครับแล้วก็หมุนเป็นวายุสวย เฮ้ยโดนว่ะ เฮ้ยโดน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  สวยก่อแตกเลย อะไรขนาดนั้นนะ มา ขอใช้ท่าหน่อย จ้วงวิชาสองดาบ ทิ่มไปสวยสวยครับก่อแตกครับ เฮ้ยโดนว่ะ เสพครับเก็บไปทีละแต้มโอ้ยโดน คู่ที่สี่ของเราโอ้ยโดนหนวดขาวยำ โอ้ยเอาอีกแล้ว นับเลยนับเลยโดนเลยทีมตรงข้ามมาโดนแล้วเนี่ย คู่ที่สี่ของเรา มา โดนนี่โดน โอ้ยมีโดนว่ะ โอ้ยโดนว่ะ เฮ้ยคู่ที่สี่ของเราจะแพ้ไม่ได้นะเว้ย โดนเต็มเต็ม แม่งโคตรแรงอ่ะเอาจริง มา อุ้ยโดนอีกแล้วโดนทุบ โดนหนวดขาวทุบเฉย โอ้โหโดนก่อแตกไปว่าเล่นเลยโอ้โหแต่สูสีอยู่ได้อยู่เนี่ย โอ้ยโดนเกี้ยวโดนอะไรโดนสวน คู่ที่สี่เราโดนหนวดขาวไงเจอตัวหนักไปหน่อยก็เลยแพ้เลยเนี่ยคู่ที่สี่ของเรา เดี๋ยวเรามาดูคู่สุดท้ายนะผมเดี๋ยวเรามาดูคู่สุดท้ายกันนะทุกคนว่าเราจะสามารถชนะได้ป่ะนะ มาครับ โซโล หนวดดำ โซโลเหมือนเดิม มาครับโซโลจับคู่กับหนวด ดำนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสามารถชนะในคู่สุดท้ายได้หรือเปล่านะครับ มา โซโลจับคู่กับหนวดดำแล้วก็ เจอริวมะกับซันจินะผมก็เจอกับซันจิก่อนเลย มุ่งไม่โดนวะ เฮ้ย ใจเย็น มา เฮ้ยซันจิมึงยังตามกูมาอีก สุดเกินนี่ซันจิมึงเดี๋ยวมึงเจอกูแน่นอน มง โอ้ย ก็แตกว่ะ มา เก็บของครับเก็บของ เฮ้ย โอ้โห เมื่อกี้คนดูก็ขึ้นมาใน TikTok กันอะ สวย หนวดดำช่วยหน่อย สุดแล้ว กูสุดแล้ว เอ้ย โดนอีกแล้ว โดนเหมือนกันว่ะ แม่งโคตรเสียเปรียบเลย หมุนหน่อย หมุนหน่อย มา สองคนพวกมึงอะ สองคนอะ เออ โดนอีกแล้ว โห คู่ที่5ของเราน่าจะแพ้แล้วมั้งเนี่ย หนวดดำ โอ้ หนวดดำมีเลือดเต็มอยู่ มาอีซันจิ เออ โอ้ โดนว่ะ โหดเกินแต่ละคน เฮ้ย ลบ ไม่ทันว่ะ โอ้ โดนอย่างเงี้ย ทำไมซันจิมันล้มง่ายจังวะ เรียบร้อยแน่เลย โอ้โห แพ้เลยทุกคน คู่ที่5ของเรา แต่ก็สนุกนะ ไม่ได้แพ้ว่าผมนะ แพ้ว่าทีมผมนะ โอเคครับผมก็คลิปก็ได้จบลงนะครับผมก็เดี๋ยวดูระดับตัวเอง อุ้ยระดับที่7แล้วทุกคน โอเคผมคลิปก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปใหม่ๆทุกคนดูนะครับ โอเคครับผมก็วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ